แปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
เอา ไม่ได้ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
คะ ล่างนะคะ
น้องคะเพิ่นนับ
จับไปก่อนจับ
ที่เพิ่นจับฝ่ายก่อนที่สิจับลูกปิงปองนะคะ กัดจับได้ยี่สิบห้าดอกพอดีนะคะพี่น้อง
ไว้ตั้งแต่ว่าตัว ไว้ อันนับใหม่นะคะ หก เจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ด สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบเอ็ดสองสาม
นะครับขอบคุณเด้อ พอลูกแม่ป้าเอาอาน้องแม่ นะครับ